โตโยต้า Revo Rocco คันนี้นะครับนำรถเข้ามาติดเป็นตัวของฝาท้ายไฟฟ้า ยี่ห้อ Hamer นะครับ ตัวนี้นับว่าเป็นตัวอันดับต้นๆที่ได้อุปกรณ์ดีมากๆ และปิดได้เงียบมากๆครับ เรื่องความปลอดภัยของเขาเนี่ยสำคัญมากๆ เพราะว่าเขาใช้เป็นอลูมิเนียมนะครับ จะสังเกตได้ว่าพอเป็นอลูมิเนียมแบบนี้มันเอาคัตเตอร์มากรีด หรือต้องการที่จะโจรกรรมนะครับ ก็ยากมากยิ่งขึ้นอีกด้วย วิธีการเปิดเบื้องต้นนะครับ เราใช้รีโมทตัวนี้เลย เราจะมีรีโมทมี ห้า ปุ่มนะครับ ข้างบนคือปิดให้เงียบนะครับ แล้วก็เป็นตัวปิดตัวเปิดนะครับ เปิดไฟปิดไฟนะครับ เราลองมากดเปิดกันดูก่อนนะครับ จะสังเกตได้ว่าเปิดได้นิ่มและนุ่มมากๆ เนี่ย อันนี้ผมมาอยู่ใกล้ๆ เพื่อจะทดสอบว่าให้ได้ยินเสียงไหม ตอนนี้จะสังเกตได้ว่าไม่ได้ยินเสียงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเปิดไฟนะครับ แบบนี้ แล้วก็ปิดไฟ แล้วก็ปิดมานะครับ เวลาเราใช้ไปนะครับ เรามีเด็กอยู่นั่งอยู่ข้างหลังนะครับ หรือกรณีที่มันจะหนีบของนะครับ เนี่ยสังเกตได้ว่ามันจะหยุดให้นะครับ ในกรณีที่เราต้านมันเล็กน้อย มันก็จะหยุดให้เลยนะ อันนี้คือสิ่งสำคัญมากๆครับ แล้วก็ตัวของล็อกฝาท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะติดไว้ให้เลยนะครับ เวลาเรากดล็อก ประตูทั้งสี่บานล็อกอยู่แล้ว แต่ตัวนี้ก็ล็อกด้วยนะครับทำให้เวลาเราปิดทั้งหมดเนี่ย มันก็จะเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วตัวนี้นะครับสามารถใช้ผ่านแอปได้นะ แต่พอดีว่าลูกค้าเขาเอาโทรศัพท์ไป ผมเลยอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ แล้วก็จะมีตัวของในรถแบบนี้ เราทำปุ่มมาให้ปุ่มหนึ่งนะ ตัวนี้ครับ ในกรณีที่เราจะล็อกหรือปลดล็อกก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ คือเราถ้าเราล็อก แล้วมันจะใช้ตัวของทั้งระบบไม่ได้นะครับ แบบนี้ คือถ้าเราล็อกปุ๊บตัวนี้จะเปิดไม่ได้นะ หมายถึงล็อกประตูล็อกรถนะครับ ระบบเซ็นทรัลล็อกทำงาน ตัวข้างหลังก็จะไม่ทำงานด้วยนะครับ แต่ว่าการเปิดนะครับ ใช้กันแยกอิสระแบบนี้เลย ว่าตอนนี้เราติดมาให้เป็นตัวอย่างนะครับ วันนี้ก็ค่อนข้างงานเยอะครับ แล้วก็เราก็อยากถ่ายให้เป็นตัวอย่างของใครหลายๆคนนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมครับ